ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการแก้ปัญหาแอปเป๋าตังเข้าไปแล้วนะครับ หมุนติ้วๆกันนะครับ การเข้าใช้งานตอนแรกมันจะใช้งานปกตินะครับ ลองดูนะเนี่ยครับ พอเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันจะให้เราใส่รหัส เราก็ใส่รหัสของตัวเองเข้าไปนะครับ ตอนนี้ โอเค ใส่รหัสเรียบร้อย รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ทีนี้พอใส่รหัสเสร็จเนี่ย มันก็จะเด้งเข้าแอปใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เรากดเข้าไปคำว่า G Wallet เนี่ยนะครับ เพื่อดูว่าตอนนี้คนละครึ่งของเราเข้าหรือยังนะครับ ทีนี้เรากดตรงไหนให้กดตรงสีเหลืองครับ คนละครึ่งตัวนี้ ปรากฏว่าหมุนติ้วๆเลยเห็นไหมนะครับ หมุนอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ไปไหนเลย ทีนี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดของท่านไหนเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาเราจะต้องไปทำการแก้โดยการอัปเดตตัวแอปนะครับ ปกติเนี่ยบางเครื่องจะเด้งให้เราอัปเดตนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เด้งเห็นไหมนะครับ ถ้าไม่เด้งแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการปิดแอปตัวนี้ลงไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะปิดแอปตัวนี้ทิ้งนะครับ จากนั้นไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store ให้พิมพ์ค้นหาคำว่าแอปเป๋าตังครับ ทีนี้พอเราเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้แอปเป๋าตังให้เรากดอัปเดตใช่ไหมนะครับ ให้เรากดอัปเดตลงไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากอัปเดตแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ที่ผมดูนี่เครื่องหลายเครื่องนะที่ทำนะครับ ที่เอามาให้ทำเนี่ย ในตอนอัปเดตตอนใหม่เนี่ยนะครับ หลังจากเรากดอัปเดตตัวนี้เนี่ย มันจะให้เราสแกนใบหน้านะครับ เพราะว่าระบบของแอปเนี่ย มันเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนเนาะนะครับ ดังนั้นหลังจากที่เราอัปเดตตัวนี้เสร็จนะครับ ท่านจะต้องสแกนใบหน้านะครับ หลายคนจะเจอปัญหาตอนสแกนใบหน้าแหละนะครับ แต่ตอนนี้แอปมันฉลาดแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ แต่ถ้าท่านไหนมีแอปกรุงไทยเน็กอยู่ในเครื่องแล้วนี่ก็จะยืนยันง่ายเลยนะครับ อ่ะเนี่ยครับ อัปเดตเสร็จเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวทีนี้เรากดเปิดเลย โอเค กดเปิดขึ้นมา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ กดถัดไปเลย จากนั้นใส่รหัสของเราครับ รหัสแอปนะ ที่เคยใส่นะครับ ถ้าเครื่องไหนมันมีสแกนลายนิ้วมือมันจะให้เราใส่นะ ก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วท่านจะเห็นว่ามันจะเด้งเข้าแอปแบบนี้นะครับ กดเข้าไป G Wallet อีกรอบหนึ่ง จากนั้นนะครับ ให้ท่านกดคนละครึ่งนะครับ เนี่ยสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ สีส้มเนี่ยกดเข้าไป จะเห็นว่าเขาบอกว่าคุณจะต้องมีการยืนยันตัวตนครับ กดเข้าไปทีนี้นะครับทำไมเราถึงเข้าไม่ได้ตอนแรก เพราะว่าตัวแอปมันยังไม่ได้อัปเดต มันไม่มีระบบยืนยันตัวตนนะครับ ทีนี้พอเราอัปเดตปุ๊บ มันจะให้เรายืนยันตัวตนก็กดยืนยันเลยครับ ทีนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกเห็นไหม อันบนก็คือกรุงไทยเน็กนะครับ ถ้ามีแอปกรุงไทยเน็กก็กดเลือก แต่เราจะใช้สแกนใบหน้านะครับ เนี่ยครับข้างล่างข้างบนเนี่ยกรุงไทยเน็กข้างล่างคือสแกนใบหน้าก็เลือกสแกนใบหน้าเลย นะครับจากนั้นก็กดถัดไป จากนั้นนะครับเราสแกนใบหน้าตัวเองครับทีนี้ พอสแกนเสร็จปุ๊บนะครับมันจะทำการดึงข้อมูลของเราออกมามันจะบอกว่ายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับเนี่ยก็กดถัดไป ก็ไม่ยากนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยมันแจ้งมาเลยว่า G Wallet ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ กดปิดตัวนี้ออกเลยนะครับเห็นกากบาทมุมขวาไหม นะครับ โอเคนะครับตัวนี้จะว่างเปล่านะครับเนี่ยกดปิดออกเลยป๊าบเอาไป เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปตรงคนละครึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ดูว่าเงินมาหรือยังนะครับเนี่ยครับเงินที่เราได้มานะครับ โครงการของรัฐบาลนี่เราจะได้ใช้ตังค์วันละ150 บาทนะครับถ้าจะใช้คนละครึ่งเราต้องเติมเงินเข้านะครับ เขาให้มา150เราต้องเติมเข้า150นะครับเพื่อใช้เงิน นะครับหลักการใช้เงินก็คือสมมติว่าเราซื้อโค้ก20เนี่ย เราเอาคนละครึ่งจ่ายมันจะหักเงินของคนละครึ่ง10 บาทแล้วก็หักใน G Wallet ของเรา10 บาทนะครับดังนั้นก็คือความหมายคือคนละครึ่งแหละเราออกครึ่งนึงรัฐออกครึ่งนึงนะครับในการซื้อของ แต่เขาให้ใช้ของรัฐเนี่ยวันหนึ่งไม่เกิน150นะครับโอเคครับก็มาฝากกันครับเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบคุณครับ